สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ รถทัวร์มาแต่เช้าเลย ตอนนี้เวลา แปดโมงนะครับ รถทัวร์มาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ ตอนนี้เอ่อเรามาอัปเดต ร้านพี่ญาดีกว่า ตอนนี้นี่ คือ หลุมกำลัง ขุด ทำ หลังคานะครับ ทำหลังคาต่อตรงนี้นะครับ
คณะแม่บ้านอสมนะคะจากตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะเรียนเชิญ
เราได้ข่าวว่าพี่ญาจะขายข้าวแกง จะทำข้าวแกงใต้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เอาไว้เสร็จแล้วเชิญ พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ มา
โซนขายอาหารนะคะ
ลองชิมแกงใต้ของพี่ญานะครับ
ของสดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะน้ำลำไยค่ะน้ำลำไยอยู่ตรงนี้นะคะน้ำลำไยอยู่ตรงนี้เดินทางมาเหนื่อยนะคะตรงนี้มีน้ำลำไยไว้ต้อนรับคุณลูกค้านะคะ
ร้านไก่ย่างร้านส้มตำมาแล้วนะครับ นี่ร้านหนังไก่ทอดกำลังเริ่มตั้งนะครับ
ตาที่ว่าเตะบอล ว่างแต่ง
นี่ร้านของเล่นนะครับวัน วันนี้วันศุกร์ อันนี้ร้านของเล่นนี่มาขายทุกวันไหมเนี่ย
ขายทุกวัน
อ๋อมามาทุกวันเลยใช่ไหม น้ำลำไยเจ๊มดนะครับขึ้นทางขึ้นมาก็จะเจอน้ำลำไยเจ๊มดเลย แล้วก็สลับปี้ลำไยนะครับ แล้วก็จะมี ขนมแล้วนะครับ ขนม ทุกอย่างเลยยี่สิบบาท เจ๊มดนี่กี่บาทครับ ยี่สิบทั้งร้านเลย จริงป่ะครับ จริงป่ะ กล่องหนึ่งกล่องยี่สิบใช่ป่ะ ผมเอากล่องหนึ่ง อ๋อ นึกว่ายกกล่อง นึกว่ายกกล่องนี้ยี่สิบบาทโอ้โหผมจะซื้อ นี่ กล่องละยี่สิบนะครับทุกอย่างยี่สิบนะครับโอ้โหขนมหลากหลายเลยครับ เจ๊มดนี่เป็นคนที่แบบโอ้โหขยันมากเรื่องค้าขาย
ตั้งใจพูดน้อยนะเนี่ย สวัสดีค่ะอะไรดีค่ะ ได้ค่ะ
มีเอ่ออันนี้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะหม้อแกง เออหม้อแกงก็มีขายดูดิ มีอะไรอีก วันนี้ดูแต่ร้านเจ๊มดแล้วครับวันนี้ นี่
มาดูเลยมีแต่ความ มีแต่ความ
หลากหลายมาก
น่า อ่าน่าอร่อย
ของหวานก็มีนี่โอ้โห
สายหวานมาเลยสายหวาน
มียันขนมถ้วยฟูอ่ะเออ
จะเรียงยังไงหมดไม่รู้เนี่ย
โอ้
กลัวไม่หลากหลายก็เลย
ขนมถ้วยฟูยังมีอ่ะเออดูดิ
ก็เลยมาแต่เยอะเลยทีนี้
กี่อย่างเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
โอ้ยังไม่ได้นับเลย
โอ้
แต่ว่าเยอะ
นี่ ยี่สิบบาทนะเนี่ยโอ้โห หลากหลายมากครับ เอฟ ซี
อย่างนี้ก็ฝากเลยจ้า อย่างยี่สิบบาท
ทุกอย่างยี่สิบเลยครับ
เลือกได้เลยค่ะ
เยอะมากครับเจ๊มด ทุเรียนก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับ นี้เอ่อ ร้านข้าวผัดกุ้งนะครับแล้วก็ ทอดมันปลากรายนะครับ ขนมหวานนะครับขนมหวาน ร้านพี่ญาคนรุม มีผักสดขายแล้วนะครับนี่ พี่ป๋องขายนะครับพี่ป๋องขาย มีผักบุ้งนะครับผักบุ้ง กะหล่ำปลี ผักคะน้านะครับมะเขือ ทุกอย่างสิบบาท ฟักทองก็มีนะครับ
กะหล่ำแม่
กะหล่ำเนี่ย
โอ้จะมา
นี่ทุกอย่างสิบบาทเองเหรอ
ถูกมากสิบบาท
เออทำไมขายถูกจังอ่ะ
ก็สิบจากสวน
กะหล่ำมันลงกี่บาทเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมเอาเอาถุงนี้หน่อยสิบบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ เราก็เราก็นึกว่ายกถุงสิบบาท อืม เผ็ดไหมนะ
ไปนะป๋อ
เผ็ดไหม
กิมปีครับ
ป๋าป่วยยังมีเยอะ
นี่เหรอ
ห้าสิบ
อันนี้เหรอ
เนี่ยได้ละห้าสิบเอาเลยสิบบาท
ครบยัง
ทุกอย่างยี่สิบนะครับกำละยี่สิบบาทถุงเอ้ยถุงละสิบบาทกำละสิบบาท
ไปกินแต่ลาบ เดี๋ยวเอาถั่ว
จากพ่อค้าป่าต้องมาเป็นพ่อค้าขายผักนะครับ
ขายผักครับขายผัก
ขายผัก
ครับผม
หกสิบได้ตั้งเยอะเห็นไหม
มะนาวก็มีนะมะนาวไปยัง
จ้าเดี๋ยวให้ยายเก็บไว้
แยกร้านนะครับเอ่อร้านปลาทอดก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับ ปลาแดดเดียวก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับ อ้าวแล้ว แล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้ปลาช่อนมีขายไหมเนี่ย อ๋อก็ยังมีเหมือนเดิมนะ
แบ่งธุรกิจกันแล้วยกให้เขา
โอ้ แยกกันขายแต่ตังรวมที่เดียว
ตังค์ไม่ให้นะครับ
<laughs> ราดหน้ายี่สิบบาทก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ปลาส้มนะครับปลาส้มร้านพิยานะครับก็ยังอยู่ แล้วก็มีร้านเอ่อหมูแดดเดียวนะครับ ร้านหมูแดดเดียว ข้าวหมูทอดนะครับก็ มาอยู่ซอยเดียวกับลูกชิ้นเป็นเอกนะครับ ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
เดี๋ยวเข้าไปดู
ขาข้าวขาหมูนะครับ ร้านจ่อเบเกอรี่ก็เพิ่งจะมาครับแต่ว่าคน ก็เต็มร้านอีกแล้วนะครับ ขนมสาลี่ยังอยู่นะครับขนมสาลี่ยังอยู่ อยู่ที่เดิมนะครับ ข้าวกะเพราพาเพลินนะครับ ข้าวกะเพราคุกนะครับ นะครับร้านพี่ป่องนี่ก็ยังอยู่นะครับปลาแดดเดียวนะครับ พี่ป่องไปขายผักแยกไปขายผักนะครับ โอเคนะครับก็พอคร่าวๆนะครับวันศุกร์นี้นะครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็จะมีร้านค้ามาวาง ตรงที่ว่างตรงนี้นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องตะเวนแดก Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ